ส่องรีแอคปราง กัญญ์ณรัณถูกถามรักครั้งใหม่เอ๊ะหรือจะมีข่าวดี ครองตัวเป็นสาวโสดมาร่วมปีสำหรับนางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกลหรือที่ทุกคนจะเรียกเธอว่า เลดี้ปรางหลังเลิกกับอดีตหวานใจแรปเปอร์ดังจนฝ่ายชาย move on มีความรักครั้งใหม่สาวปราง ก็ยังไร้วี่แวว in love กับเขาสักทีล่าสุดได้เจอสาวปรางก็ไม่พลาดอัปเดตสถานะหัวใจตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ปรางบอกว่าช่วงนี้ยังไม่มีหนุ่มๆเข้ามาจริงจังเพราะส่วนตัวยังไม่พร้อมที่จะไปออกเดทกับใคร ช่วงนี้ทำงานค่อนข้างเยอะการที่จะออกเดทกับใครก็อยากมีเวลาให้กับเขาเต็มที่ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีอารมณ์หรือ feel นั้นยังอยากเก็บวันหยุดไว้อยู่กับตัวเอง ยอมรับว่ามีผู้ชายเข้ามาคุยชวนออกเดทด้วยซึ่งเป็นหนุ่มๆนอกวงการที่เพื่อนแนะนำให้ ตอนนี้อยู่ในสถานะค่อยๆรู้จักกันดีกว่าโดยส่วนตัวไม่ได้กลัวการเริ่มต้นใหม่แค่ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มมากกว่า ถามว่าอยากมีความรักไหมยังอยากมีเสมอยืนยันว่าตอนนี้ยังโสดค่ะ